ตามรายงานล่าสุด Solana แพลตฟอร์มได้แซงหน้าบล็อกเชนอื่นๆทั้งหมด และนั่นได้รวมถึง Ethereum ในปริมาณการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ DEX แบบรายวันและรายสัปดาห์ ด้วยมูลค่าล่าสุดที่เผยให้เห็นถึงปริมาณของ Solana ที่พุ่งสูงขึ้นถึง 1.447 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมง และ 10.786 พันล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการขึ้นสู่ระดับสูงสุดของ Solana ในการจัดอันดับปริมาณ DEX ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอิทธิพลและการนำไปใช้ที่เพิ่มมากขึ้นในตลาดคริปโตที่อาจจะเติบโตขึ้นได้มากกว่านี้ในแง่ของการใช้งานบล็อกเชนของ Solana ในขณะนี้บล็อกเชนที่เป็นผู้นำด้านปริมาณ DEX รายสัปดาห์ที่ 10.786 พันล้านดอลลาร์ได้แซงหน้า Ethereum 9.604 พันล้านดอลลาร์ Binance Smart Chain หรือ BSC อยู่ที่ 3.429 พันล้านดอลลาร์ Arbitrum อยู่ที่ 4.535 พันล้านดอลลาร์ Polygon 1.618 พันล้านดอลลาร์ และ Avalanche อยู่ที่ 1.189 พันล้านดอลลาร์ ปริมาณรายวันในภาพที่คล้ายคลึงกันโดย Solana มีมูลค่าอยู่ที่ 1.447 พันล้านดอลลาร์แซงหน้า Ethereum ที่ 1.282 พันล้านดอลลาร์ ด้วยตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญในตลาด DEX โดยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งของ Solana และความโดดเด่นที่เพิ่มขึ้นในหมู่ของเหล่าเทรดเดอร์และผู้ที่ชื่นชอบ DeFi นอกเหนือจากปริมาณ DEX แล้ว Solana ยังบดบัง Ethereum ในตัวชี้วัดที่สำคัญอื่นๆอีกหลายตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Solana ได้แซง Ethereum ในปริมาณการซื้อขายล่วงหน้าแบบถาวร ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของสภาพคล่องของตลาดและความสนใจของเหล่านักลงทุนโดยตัวชี้วัดนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของตลาดใน Solana เนื่องจากฟิวเจอร์แบบถาวรมีความสำคัญต่อการค้นพบราคาและสภาพคล่องในตลาดสกุลเงินดิจิตอลด้วยมูลค่าตลาดที่พุ่งสูงขึ้นกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์ Solana กำลังรักษาตำแหน่งของตนในฐานะกำลังสำคัญในพื้นที่สกุลเงินดิจิตอลกิจกรรมตลาดที่เพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ของ Solana ซึ่งมีราคาเพิ่มขึ้น 33.6% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้รับการเชื่อมโยงกับมูลค่ารวมที่เพิ่มขึ้นที่ถูกล็อกและความคลั่งไคล้ของเหรียญมีม และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Solana SOL มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 105 เหรียญ US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาติดลบลงไป 1.31% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด Snapper ของเรานั้นอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในสัญญาณของการถูกเทขายในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD เริ่มที่จะโค้งงอมาใกล้กับระดับของเส้น Signal Line โดยที่ volume ของ MACD นั้นยังคงลดลงต่ำกว่าระดับวันก่อนหน้าเรายังคงมองว่าหากเหรียญร่วงลงมานั้นระดับแนวรับอยู่ที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา 100 US ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นระดับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา 0.23 US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้นมีประโยชน์ในการตัดสินใจลงทุนของเราผู้ชม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ